ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีปริมาณก๊าซธรรมชาติมากถึงหนึ่งในสามของอ่าวไทยค่ะ นั่นทำให้เกิดโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมขึ้น และที่ตำบลดงมูลจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้แปลงสัมปทานจากกระทรวงพลังงานนะคะทำให้ภาคประชาชนในพื้นที่ตื่นตัว และต้องการข้อมูลเชิงลึกเพื่อจะประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ปลูกยางหลายเดี๋ยวนี้นะครับยางไม่ยากผลกระทบมากยางมันสีน้ำบ่ เขา นะครับปลูกไปแล้วมันออกพวกบ่ นะครับอ้อยปลูกแล้วสีมีนอบ่
ทุกอย่างต้องอยู่ที่ขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นอยู่ที่การยอมรับของประชาชน รัฐบาลอยากให้ให้ผ่านอยากก็จะได้เอาพลังงานขึ้นมาใช้ แต่ถ้าประชาชนไม่เอาโครงการก็ไม่ได้เกิดค่ะ อันนี้คือความเป็นจริง
ถ้าบริษัทตอบถูกใจผมเวลาสิเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ให้ผ่านครับบ่ยากจังเม็ดถ้าตอบบ่ถูกใจ
ความคิดเห็นที่แตกต่างเกิดขึ้นในเวทีรับฟังข้อมูลและร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา มีประชาชนหลายภาคส่วนในตำบลดงมูลจังหวัดกาฬสินธุ์และตัวแทนจากกระทรวงพลังงาน ตลอดจนข้าราชการในพื้นที่เข้ามาร่วมฟัง กว่า สิบ ปีที่ผ่านมาได้เกิดโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงมูล แปลงสัมปทานเลขที่ แอล ยี่สิบเจ็ดทับสี่สิบสาม จากกระทรวงพลังงาน โดยผู้รับสัมปทานคือบริษัทอภิโก โคราชจำกัด มีพื้นที่สัมปทานกว่า สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมจังหวัดกาฬสินธุ์และขอนแก่น โดยคาดว่าจะเริ่มผลิตก๊าซธรรมชาติได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสิ้นสุดอายุโครงการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม้จะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณชน แต่ชาวบ้านดงมูลบางส่วนกลับบ่รู้ข้อมูล เวทีครั้งนี้จึงถือเป็นการเรียนรู้เรื่องสิทธิของชุมชนได้เป็นอย่างดี
แต่ที่ปลอดภัยเนี่ยใครก็มองไม่เห็นหรอกอนาคตข้างหน้าว่าจะเกิดยังไง แต่ท่านวางวิธีการป้องกันว่าถ้าเกิดเหตุเกิดขึ้นท่านจะทำยังไง แล้วถ้ายังไม่เกิดท่านจะป้องกันยังไงให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนได้อย่างไร ระหว่างวิชาการกับทางปฏิบัติมันสอดคล้องกันไหม
ผมเองในฐานะนายอำเภอเจ้าของพื้นที่ เห็นว่าประโยชน์ของประชาชน เป็นสำคัญนะครับประชาชนมีความต้องการยังไงก็ ต้องให้เป็นความต้องการของประชาชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชน ทั้งสองด้านให้ครบทั้งสองด้านทั้งฝ่ายทางบริษัทเองทั้งฝ่ายประชาชนเองต้องได้ข้อมูลให้ครบถ้วนครับ
จากเวทีแสดงความคิดเห็นยังบ่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้เฮ็ดให้เกิดฉันทามติว่าจะต้องเกิดเวทีการมีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาให้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อสร้างความเข้าใจกับคนในพื้นที่และสังคม
จากบ้านเฮาไปไกลเติบเด้
นักข่าวพลเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์รายงาน
เขาไปใส่